นะครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับ น่าสนใจมาก อันนี้เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้น มีลูกบอลสองลูก ลูกนี้ลูก A นะครับ อันนี้ลูก B ลูก B ยิงลูก A ก่อน ขึ้นไปด้วยความเร็วต้น U นะครับ ยิงลูก A ขึ้นไปด้วยความเร็วต้น U ปรากฏก็ลูก A ก็วิ่งเข้าไปตื้อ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 ขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด หมดแรง A มาอยู่ที่นี่ละ พอ A ถึงจุดสูงสุด ให้ขว้าง B ตามขึ้นไป ยิงขว้าง B ตามไป ขึ้นไปด้วยความเร็วต้น U ที่เท่ากันนะครับ ขึ้นไปด้วยความเร็วต้น U ที่เท่ากัน มีคำถามว่าทั้งสองลูกนี้จะไปชนกัน ที่ตรงไหน สูงจากพื้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ A นะครับ ตกลงมา ตัวนี้คืออะไรนะ ตัวนี้คือ B นะครับคำถามง่ายๆ ถามบอกว่าตรงเนี้ย h เล็กตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ เรามาเริ่มคิดกันนะครับ ขั้นแรกสุดให้ดูที่ลูก A ก่อน ลูก A ขว้างขึ้นไปจนถึงจุด P จะได้ความสูง h จะได้ความสูง h เราจะได้ว่าที่จุด P ที่จุด P V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองลบด้วย สอง G H ตรงนั้น V เป็นเท่าไหร่ครับ V เป็นศูนย์เราจะได้ว่า h จะเท่ากับ u กำลังสองส่วนด้วย สอง จี u กำลังสองส่วนด้วย สอง จี อ่าละครับ เสร็จไปแล้วขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนถัดมาเราบอกว่าลูก A เริ่มตกละ เราจะได้ว่า ยู เอ เท่ากับศูนย์จากจุดเริ่มต้นความเร็วต้นเป็นศูนย์ของ A แต่ B วิ่งละทั้งสองลูกวิ่งชนกันใช้เวลาที่เท่ากัน เราจะได้ว่า ระยะทางที่ A ตกลงมา ระยะทางที่ A ตกลงมา เรียกว่า เอส เอ ระยะทางที่ B ขึ้นไป เราเรียกว่า เอส บี เอส เอ เป็นอะไร เอส เอ เป็นลบ เอส บี เป็นอะไร เอส บี เป็นบวก เพราะ A นับจากข้างบนลงมา แต่ B นับจากข้างล่างขึ้นไป เราจะได้ว่า เราจะได้ว่า absolute เอส เอ บวกด้วย เอส บี ต้องเท่ากับเท่าไหร่นะต้องเท่ากับ h อันนี้แน่นอน เราบวกกันโดยตรงไม่ได้เพราะค่าของมันเป็นลบ เราก็จะได้ว่า absolute ของ u t ลบหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสอง บวกด้วย u t ลบหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสอง เท่ากับอะไรครับเท่ากับ h แต่อย่าลืมนะครับขณะที่ a ตกลงมานั้น ua เป็นอะไรนะครับ ua เป็นศูนย์ แกะ absolute มาได้อะไรครับได้หนึ่งส่วนสองของ g t กำลังสอง บวกด้วย ut ลบหนึ่งส่วนสองของ g t กำลังสองเท่ากับ h เราจะพบว่าสองตัวนี้ตัดกันได้ เราหาเวลาได้ไหม เวลาที่กว่าจะมาชนกันได้นั่นก็คือ t เท่ากับ h ส่วนด้วย u นะครับจะได้ t เท่ากับ h ส่วนด้วย u เอาล่ะครับ พักอีกเดียว ทีนี้เราจะหา h เล็ก ใช่ไหมฮะเราจะหา h เล็ก h เล็กตัวนี้ก็คืออะไรนั่นเองครับก็คือ เอส บี นั่นเอง เอส บี ก็ต้องเท่ากับ ut ลบหนึ่งส่วนสองของ gt กำลังสอง โอเค ก็ใส่เข้าไป h เท่ากับ u t t ก็คือ h ส่วน u ลบด้วยหนึ่งส่วนสองของ g ใช่ไหมฮะ g t กำลังสอง t กำลังสอง ก็คือ h กำลังสองส่วนด้วย u ยกกำลังสอง ใช่ไหมอ่ะตัดกันไป นะตัดกันไป นะครับเท่าที่ทำได้นะฮะ h เล็กตัวนี้ก็ต้องเท่ากับ h ส่วน u แต่ว่า h ตัวนี้คืออะไรครับคือ u กำลังสองส่วนด้วย สอง g ดูให้ดีๆนะครับ h กำลังสองส่วนด้วย สอง g ลบด้วยหนึ่งส่วนสองของ g h กำลังสอง ก็กลายเป็น u กำลังสี่ส่วนด้วย สี่ g กำลังสอง เอาละสี่ทีนี้ระเบิดระเบ้อเลย นะครับอย่าลืมนะครับของเก่ามันยังมีอยู่อีกนะครับยังมีอีกเศษหนึ่งส่วน u กำลังสองนะครับของเก่า ตัดครับตัด ตัดตัวนี้เป็นกำลังสองตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ เขียนใหม่ได้เป็น ได้เท่าไหร่ครับได้ u กำลังสองส่วนด้วย สอง g ลบด้วย u กำลังสองส่วนด้วย แปด g ลบแล้วตืดๆเท่ากับ สาม u กำลังสองส่วนด้วย แปด จี จบแล้วครับ